ของพระพุทธเจ้า <coughs> ท่าน อะไรพูด สำทับ <coughs> พระเจ้าสุปปพุทธะที่เป็นพระเจ้าตา ของท่าน <coughs> คือทุกอย่าง ทำการท้าทายพระพุทธเจ้ามาตลอด อวดหยิ่งอวดเก่งกว่าพระพุทธเจ้า เหยียบย่ำทำลาย <coughs> พ่อก็ทำลายอยู่ในพระราชวัง ลูกก็มาบวชเป็นพระเทวทัต <coughs> มาทำลายอยู่ในวงพระสงฆ์เรื่องว่า สังฆเภท พระเทวทัตจึงมีกรรมหนักมาก ท้าทายอยู่ตลอดเวลา ลูกสาวมีพระนางพิมพา ที่เทิดทูน พระพุทธเจ้าที่เทิดทูนศีรษะราชกุมาร ตลอดเวลาอันนี้เทิดทูนตลอด ได้ทราบว่าศีรษะราชกุมาร <coughs> คือพระ พระสวามีหรืออะไร นั่นแหละ ไปบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่ไหนที่ไหน ต้องผันพระเศียรคือหัวไปที่นู่น แล้วไหว้กราบไหว้นู่นแล้วถึงจะนอน ได้ทราบว่าพระองค์อยู่ทางทิศใด <coughs> กราบไหว้แล้วถึงจะนอน มีลูกสาวพระเจ้าสุปปพุทธะ <coughs> ส่วนพระเจ้าสุธรรมเป็นตัวเสนียดตัวแสบที่สุด ที่ทั้งท้าทาย ดูถูกเหยียดหยามพระเจ้าทุกประเภท <coughs> เมื่อมัน <coughs> ถึงการควรที่จะทรงแสดงมาแล้ว <coughs> เออพระพุทธ <coughs> พระเจ้าตาของเราก็ไม่ทราบจะผาดโผนโปนทะยานไปเลย กับความชั่วช้าละโมก ขณะที่ทำอยู่แล้วนี้มันก็หนักพอแล้ว <coughs> นี่ก็ ตายแล้วก็จะลงนรก พอมีสื่อทางโน้นก็มีสื่อทางนี้มีสื่อประชาชน เขาก็ไปเล่าให้ พระเจ้าอยู่พระฟังก็ยิ่งกำเริบใหญ่เลย พระองค์ก็พูดภาษาของเราก็เรียกทรงคันฟันว่างั้นเถอะนะ อ่า เราพระเจ้า พระเจ้าหลานเรียกว่าพระเจ้าหลานนะ พระเจ้าหลานเราพูดไม่จริง พูดหลอกลวงโลก วันไหนก็ไม่ทราบว่าเขาจะขยี้ พระพระเจ้าหลานของเราเพราะพูดโกหกไม่เป็นความจริงหว่างั้นนะ พระองค์ก็ทรงคันฟัน คือว่าให้เราอย่างนี้ไม่มีความจริงทั้งนั้นเลยว่า พระองค์ก็เอาถ้ามีความจริงเอาคอยฟังความจริงนะเนี่ยออกแล้วนะ มีพระเจ้าตาของเราจะถูกแผ่นดินสูบภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่ขณะนี้ไป ภายในเจ็ดวัน ตอนเช้า ถูกบันไดสูบที่เชิงถูกแผ่นดินสูบที่เชิงบันได เอาแล้วนะทีนี้ พอไปเล่าให้ฟังชักสะดุ้งนะ เออ พระเจ้าหลานของเรานี่พูด ที่นี่กลับมาว่ามีมีความจริงมาตลอดนะว่านะ อืม แต่ก่อนหาว่าโกหกโลก นี่มีความจริงมาตลอด อันนี้เอาเราเพื่อจะลบล้างนี่ ถึงวันที่แผ่นดินจะสูบเราจะขึ้นอยู่หอปราสาทชั้นเจ็ด เราจะไม่ลงมาแผ่นดินจะสูบแล้วได้ยังไงนะ ทางนั้นก็ท้าทายกันมาที่หลังให้ไปอยู่ชั้นดาวดึงส์ก็ไปเถอะอย่าว่าจะปราสาทชั้นเจ็ด อืม พระเจ้าตาของเรานี่จะ ตกจากปราสาท ลงมาสู่เชิงบันไดแผ่นดินสูบ ในเวลานั้นเปิง นั่นเห็นไหมล่ะพอถึงกาลเวลาแล้ว ม้ามงคลที่พระองค์เท่านั้น เป็นผู้ส่ง ลำพองเลย ท้องพระโรงเหมือนจะแตก จะพังทลายไปหมด มันคึกมันคะนองเกินเหตุเกินผลนั่นแหละอำนาจของกรรมมันโดนมันดาลแต่ก่อนพอได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าของเจ้าของคือพระเจ้าสุบาเจ้าคนนั้นเอออะไรมันยุบเลยนะ แต่วันนั้นว่าอะไรไม่สนใจเลยเปี้ยงเปี้ยงก็เลยโผล่หน้าต่างมันเป็นยังไงมาเรานี่นะพอโผล่ไปนี่ก็ผึ่งเลยลงนั่นเห็นไหมล่ะ อะไรจะเหนืออำนาจของกรรม นี่แหละท่านว่านัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอิทธิพลใดที่จะ มากยิ่งกว่าอิทธิพลของอำนาจแห่งกรรมไม่ว่ากรรมดีกรรมชั่วนั่น ก็ลงผึ่งเลยอย่างนั้นแล้ว ความจริงไปอย่างนั้น แต่ท้าทายยังไงมันก็เป็นเรื่องของปลอมความจริงนั้นก็เป็นอย่างนั้น นี่ธรรมที่ท่านสอนมาเป็นธรรมชาติที่ท้าทายเป็นความจริงไม่หมดล้วนใครจะมาท้าทายลบอย่าลบนะ มันจะเป็นแบบพระเจ้าสุปพุทธะนะ อย่าลบ ลายพระพุทธเจ้าด้วยสองประเภท เพื่อให้ เขาไปทำลายพระเจ้ากลิ้งก้อนหินลงใส่นะประเภทหนึ่งประเภทที่สองก็สังฆเภท นี่เวลาจะตกนรก เวลาตกนรกพระพุทธเจ้าก็ทรงยิ้มรับกันนะนี่ ก็บอกมาโดยลำดับพระเทวทัตเห็นโทษเต็มหัวใจแล้วเวลานี้มาขอกราบขอขมาโทษพระพุทธเจ้า แล้วก็บอกว่าเออก็น่าสงสาร นี่มาก็จะไม่พบเราตถาคตแหละ มาถึงหน้าพระเชตวันนั้นก็จะถูกแผ่นดินสูบที่นั่นก็ พอพอมาถึงที่นั่น ก็เผอิญพวกบริษัทที่หามมานั้น เหนื่อยล้าก็ลงพาก็ลงไปอาบน้ำท่านนี้ก็นั่งอยู่แค่ก็ลงตรงนั้นเลย พระองค์เมื่อมีผู้มาทูลให้พระองค์ทรงทราบพระทรงยิ้มพระโอษฐ์ออกมาอย่างมีเหตุ ที่น่าสนใจถามว่างั้นเถอะ พระองค์ทรงยิ้มพระโอษฐ์ว่าอะไรวะเออเธอไปนี่ก็เป็นวิสัยแห่งกรรมชั่วของเธอ ไม่มีอะไรคัดค้านต้านทานไม่ได้แหละ แต่เธอยังดีคือเวลาถูกแผ่นดินสูบพอมาถึงคางกรรไกรนี่ไม่มีอะไรจะถวายแล้วเลยยกคางกรรไกรนี่ถวายพระเจ้าเป็นเป็นวาระสุดท้ายนะ เนี่ยอันนี้นี่มีอานิสงส์มากนะเนี่ย เธอก็ยังมีดีนี่เธอได้ถวายคางกรรไกรเพื่อบูชาเราตถาคตผลอันนี้แหละเมื่อเธอตกนรก เสร็จสิ้นจากกรรมอันนี้แล้วเธอจะอุบัติขึ้นมาเกิดคราวหลังนี้จะได้เป็นพระพุทธพระปัจเจกพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งพระองค์หนึ่งชื่ออติสาระ อติสาระคือว่ากระดูกเป็นแก่นสาร เนี่ยถ้าว่าอติสาระก็ว่ากระดูกเป็นที่ระลึก เอากระดูกเป็น เป็นธรรมะเป็นเครื่องสักการะบูชา เป็นที่ระลึกบูชาถ้าเป็นอติสาระเราจำไม่ได้มันก็แปลได้ทั้งสองอย่างนสาระก็เรียกว่าผู้มีกระดูกเป็นแก่นสารกระดูกพาเป็นเจพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกว่าพระเทวทัตถึงจะตกนรกหมู่ไม้กี่กับกี่กัปก็ตามนะยังมีทางสิ้นสุดพอพ้นจากนั้นแล้วจะได้มาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งคืออติสาระ นั่นแหละกรรมที่พระเจ้าทรงแสดงไว้เรียกว่าเอกรมติ มีผิดมีเพี้ยนไปที่ไหนกงเป๋งเป๋งทำไมพวกเราจึงดื้อด้านหาญทำต่อสิ่งที่องค์ทรงตำหนิ นี่สิ หนาขนาดไหนพวกเราให้พากันรู้เนื้อรู้ตัวตั้งแต่บัดนี้นะเวลานี้ลมหายใจยังฟอดฟอดอยู่ให้รีบแก้ไขดัดแปลงแต่บัดนี้เวลาตายแล้วมีความหมายนะ มีให้พอนะนะ
ให้แล้วครับผม
โอ้จนหมาแตกนี้หมดแล้วโอ้วันนี้เทศเอาหมาแตกเอาละไปละคุณ